รายการต่อไปนี้เป็นรายการรถบ้านทั่วไป สามารถเลือกซื้อได้ทุกเพศทุกวัย
โอ้ยพี่ยอดนี่มัน RS รุ่นไหนเนี่ย
เป็น RS เป็น HondaJazz RS ตัว top model ของเขาเลย
เพิ่งรับเข้ามาใหม่ใช่ไหมครับ
แลนมาดูด้านหน้าเลยจิ๊บแลนไปที่รถเลยที่ด้านหน้าจะดุๆประมาณนี้นี่สัญลักษณ์ RS ที่แต่งหน้าตาเขาจะประมาณนี้มีไฟ daytime นะนี่จิ๊บดู ไฟ daytime ยังไม่เหลืองเลยฮะ ตัวนี้เพิ่งเอาเข้ามาเลยสดๆร้อนๆ ไฟไม่เหลืองเพราะอะไรเพราะว่ารถคันนี้ใช้งานน้อย มาดูภายในนิดนึง ไมล์ซูมไปที่เลขไมล์วิ่งอยู่ 43,000 โล รุ่นนี้เป็นปี 2018 แท้ๆ นี่ตัวท็อปของเขาเนี่ยสังเกตง่ายๆ พวงมาลัยก็หน้าตาประมาณนี้นะ แล้วก็มี cruise control นี่มีเกียร์ paddle shift ที่พวงมาลัย ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเกียร์ 7 speed นะจิ๊บอ่ะไปดูรอบๆ ไปดูรอบภายในนิดนึงภายในนิดนึง
อันนี้ยังไม่ทำความสะอาดเพราะเพิ่งรับเข้ามา
เดิมๆเลยจิ๊บมาอย่างนี้เลยสภาพอย่างนี้เลยนะดูตรงหลังคานิดนึงตรงนั้นตรง
เดิม
กระจกกันแดดด้านหน้าเนี่ยนี่ยังมีถุงหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะแล้วก็มีกล้องหน้าแถมมาให้ด้วยติดรถมา ภายในประมาณนี้นะนี่ยังไม่ได้ล้างนะจิ๊บ
ครับ
ด้านหลังเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาไปทำสีสปอยเลอร์หลังมา เดี๋ยวพี่จะไปทำสีกลับมาให้เหมือนเดิม
ครับ
มีตรงครีบตรงนี้ ก็ไปแต่งมาแนวแบบวัยรุ่นเลยนะ ด้านหลังเนี่ย เนี่ยหัวน็อตยังไม่ได้เคยแกะนะไล่มาตรงรางน้ำนิดนึงรางน้ำเดิมเห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมครบนะฮะซ้ายขวาด้านซ้ายหน่อยจิ๊บ แต่มาด้านซ้ายนิดนึง ประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะไปเก็บสีแล้วทำเป็นสีขาวให้เหมือนเดิมรถคันนี้มี3ชิ้นที่ทำสีมา ก็คือฝากระโปรงหน้า แก้มหน้าขวา กันชนหน้า อันนี้โดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวมา นี่คือตัวท็อป เป็น keyless ที่พี่เลือกเข้ามาเนี่ยเพราะว่ารถคันนี้ การทำสีของเขาเนี่ยไม่ได้เกิดจากการบุบหรือการชนหนักหรือการกระแทกหนักๆมา ซึ่งทำสีจาก ศูนย์ Honda ด้วยนะ จิ๊บตามมาดูด้านในนิดนึง อันนี้ฝากระโปรงเดิมนะฮะฝากระโปรงเดิมดูยังไง นี่ ซิลิโคนเดิมนะฮะ ซิลิโคนเดิมอันนี้เดี๋ยวเราจะดึงออกเลย มีมอกนะฮะรูนี่ยังกลมเหมือนเดิมนะฮะ ฝากระโปรงเดิมหน้าตาประมาณนี้เนี่ยที่ทำสีมาเนี่ยคือทำสีด้านนอกนะไม่มีการกระแทกหนักด้านในซูมมาดูด้านในนิดนึง นี่คือซอกเดิมนะฮะงานเดิมหมดงานเดิมจากโรงงานนะดูหัวน็อตอันนี้ เห็นไหมเดิมซอกในเดิม ไม่มีการแกะ ชิ้นนี้คือเก็บสีมาแต่ว่าไม่ได้เกิดจากการชนหนักหรือกระแทกหนักฝากระโปรงเดิมทำสีมา ชิ้นนี้ เปลี่ยนมา แต่พี่ดูแล้วว่าคานหน้าเดิม นะดูแพนมาดูนี่คานหน้าเดิม นี่งานเดิมจะอยู่อย่างนี้นะฮะ แก้มหน้าขวาเดิมชิ้นนี้นี่หัวน็อตไม่มีแกะมา นี่ซอกในเดิมฮะซอกในเดิม ฝากระโปรงนี้ถอดขยับมาแต่เป็นฝาเดิม ฝาเดิมจากโรงงานทุกอย่าง เปลี่ยนแค่กันชนหน้าชิ้นเดียวมาซึ่ง ที่พี่รับเข้ามาเนี่ยเพราะว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของโชว์รูมมายรถบ้าน ซึ่งเรามองว่ารถคันนี้ ถือว่าสำหรับพี่ให้ผ่าน ที่ถึงเลือกเข้ามาและที่สำคัญเนี่ยรถคันนี้ปี 2018 แล้วไมล์น้อยมากรถเจ้าของแทบไม่ได้ใช้เลยไมล์แค่ 43,000 โล ซึ่งถ้าเป็นรถเล็กขนาดนี้นะเลขไมล์ต้องอยู่ประมาณ 7-8 หมื่นหรือทะลุแสนไปแล้ว เพราะโดยส่วนใหญ่รถไซส์เล็กเนี่ยจะวิ่งเยอะจะขับกันเยอะ หน้าตาประมาณนี้ โอเคไว้เดี๋ยวพี่เก็บงานเสร็จ ทำสีเสร็จ ทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกรอบหนึ่ง
Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
และนี่คือ HondaJazz RS 2018 นี่ไง เป็นไงจากสีส้ม อันนี้คือพี่ กลับสภาพสีมา
ครับ
ให้เหมือนเดิมนะ แล้วก็นี่แพลนมารอบๆก่อน ก็จะประมาณนี้จากตรงกระจกที่ลูกค้าไปทำเป็นสีส้มมา พี่ก็ไปพ่นสีขาวมุกกลับมาเหมือนเดิม ประมาณนี้
เหมือนเดิมเลย เหมือนออกมาจากโชว์รูมใหม่ๆเลย
เหมือนเดิม แพลนรอบๆหน้าตาก็จะประมาณนี้ คือตอนนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วฮะ คือที่ทำเนี่ยอยากจะขายรถที่มันสภาพแบบเดิมๆมากกว่า ส่วนว่าถ้าเกิดลูกค้าจะเอาไปแต่งเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ลูกค้าเลย แต่ว่าทางพี่เนี่ยชอบรถเดิมๆ สภาพเดิมๆ ล้อเดิมๆแพลนมาดูด้านในนิดนึง วันนั้นที่ยังไม่ได้ทำความสะอาด วันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อย จิ๊บแพลนเลขไมล์นิดนึง เลขไมล์อยู่เท่าไหร่ครับจิ๊บ
เลขไมล์ตอนนี้นะครับ 43,200 เท่านั้นเอง
43,200 นะมาดูด้านท้ายนิดนึง
ครับ
ด้านท้ายนี่ค่อนข้างกว้างขวาง ถ้าเกิดว่าเราจะทุกของหรือ อะไรประมาณนี้เราก็จะพับเก็บเบาะไปนี่ได้เลย ค่อนข้างกว้าง ประมาณนี้ เดี๋ยวจะเบาะ
โอ้โห ด้านในนี่ใส่จักรยานได้เลยนะ
สบายเลยจิ๊บนี่
สบายเลยนะ
เอาเบาะขึ้นมาแล้วปุ๊บประมาณนี้ นี่ เบาะพับเก็บง่ายฮะเอาขึ้นก็ง่ายสบายสบาย ถึงทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ
โอ้โหใหม่กิ๊บกิ๊บ
ครับนี่ให้มันที่ไฟ daytime นิดนึง พี่บอกเลยไฟ daytime ทั้งสองข้างเนี่ยคือขาวนะ ขาวเพราะอะไรเพราะว่ารถคันนี้ใช้งานค่อนข้างน้อยมากๆ ไม่งั้นนะถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าขับเยอะนะถ้าขับ 7-8 หมื่นโลเนี่ยไฟ daytime เขาจะเริ่มเหลืองแล้วแหละ
จะหมองแล้วเนาะ
แล้วพี่บอกเลยนะว่าคันนี้ มีคนสนใจแล้วนะนี่ไม่ได้พูดเล่นนะจิ๊บ มีคนสนใจที่จะเอาแล้วนะ ใส่มาที่ล้อนิดนึง นี่ยางนี่ดอกนี่ยังถือว่าสมบูรณ์เลยนะฮะยาง สภาพค่อนข้างดีนะตัวนี้ยางปี 2021 ด้วย <coughs> แล้วเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone นะจิ๊บ
Bridgestone ด้วยนะครับ
ครับยางยี่ห้อดีนะไม่ใช่ยางจีนนะ
ทูรันซ่า
นี่แผ่นเพจอะไรอยู่ครบนะครับ <coughs> ใครไปตรงหัวน็อตตรงนั้นหน่อยแมทอาร์ค สีเดิมจากโรงงานเนี่ยก็จะมีแต้มสีไว้ เนี่ยอันนี้คือของเดิมๆจริงจังนะ
เดิมๆเลย พอรถใหม่นะ
ครับแล้วแจ๊สเนี่ยคือหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีคือ Honda เลิกผลิตไปแล้วนะจิ๊บ